สมยอมทั้งนั้น ไม่เคยไปบังคับใครเลยไปแต่งเอาทุกคน เสียเงินทุกคนได้ทองกันทุกคนได้บ้านกันทุกคนนะ สร้างบ้านให้ทุกคนนะ ได้ทองกันทุกคนได้เงินกันทุกคนพ่อแม่เขามีหน้ามีตาทุกคนเพราะเราไปแต่งเป็นพิธีเขาก็ได้หน้าในหมู่บ้านเขามีคนไปแต่งเอาลูกเขาเนาะ นั่นแหละทำถูกต้องทุกอย่าง แต่บาปตรงที่ว่าเวลาเวลาใครเขาท้องมาแล้วก็จะตับเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาจะท้องประมาณนี้แล้วก็บอกก็แล้วแต่น้องละกันแล้วแต่หนูแล้วกันประมาณเนี้ยที่พูดไป ไม่เคยไปบังคับเลยว่า น้องต้องอย่างนี้น้องต้องอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณเลยประมาณนั้นอ่ะ แล้วคนที่เป็นผู้หญิงก็ต้องเข้าใจไหมผู้ชายเขาตอบมาอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงผู้หญิงจะเอาไว้ไหมอ่ะจริงไหม ผู้ชายตอบมาอย่างนี้ใครจะกล้าเอาไว้อ่ะ มีแต่เขาคืนใจพี่วิทูลใช่ไหมเอาน้องพันธุ์ฟังทันเหรอรู้เรื่องเหรอเขาพูดเรื่องอะไร ประมาณนั้นแหละเขาไม่ได้อะไรเขาเขาเขาให้ท่าประมาณนั้นอ่ะ คือผู้หญิงเขาเขาชอบผู้ชายนี่เขาก็เขาก็ให้ท่าก็มีเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยไม่ต้องไปถ้าเขาชอบเราก่อนเราจะไปไปขืนใจเขาทำไมเราบอกว่าไปกินข้าวต้มปะสูตรสำเร็จก็ไปกินข้าวต้มปะแค่นั้นแหละ พอเราเลี้ยวเข้าปุ๊บ เขาก็ไม่โดดจากรถนะเขาก็เข้าไปกับเรานี่ เขาไม่โดดลงจากรถนะ พอเราไปกินข้าวต้มเราไปไม่ถึงร้านข้าวต้มบอกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แวะเข้านี่ก่อนเขาไม่เห็นโดดลงจากรถสักคนเลยเขาก็ขึ้นไปห้องกับเราเนี่ยเราไม่ต้องไปดึงเขาขึ้นเลยเขาก็เดินขึ้นไปดีๆ หนูมานานแล้วแอบดูเฉยๆตายตายไม่แอบดูกันอีก เอาคุณลำพึงก็อยู่เหรอโอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยผู้หญิงอยู่เยอะเกินไปละ พอพอพูดเรื่องอื่นแล้วพูดเรื่องอื่น ใช่ใช่ ใช่สาวเขาชอบเขาก็จะเขาก็จะนี่ทำไมล่ะเขาก็อยากจะเข้าอยู่ใช่คุณเมย์ใช่ใช่โอ้โหเขาชอบเราเนาะเขาก็ยิ่งอ่ะใช่ถูกต้องถูกต้อง อ้าวก็สมมติไปแต่งเมียน้องเมียเขาก็เห็นเราเอ้าเขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นพี่เขยนะเขาเห็นเออหน้าตาดีเขาเขาไม่รู้นี่เขาก็เออพี่เขยหล่อชอบพี่เขยประมาณนั้นให้ท่าพี่เขยก็มี อ่ะพี่สาวเขาก็ให้ท่าน้องเขยก็มี อย่าไปคิดเลิกอย่าไปคิดเลิกไม่ไม่ได้ไปปั้มไปฆ่าใครเขาหรอก เนี่ยอย่ามาบอกว่าฟังอยู่คุณลำพึงพอเห็นชื่อคุณลำพึงมาผมเขินเลยผมไม่อยากเล่าต่อละ เป็นผู้หญิงด้วย อ้าวคุณมนเตียนก็มาหัวเราะอีกแอบฟังอยู่กันเยอะใช่ไหม โอ้ยเนาะ พวกมาฟังไม่แสดงตัวนี่เนาะมาฟังจนจบเรื่องแล้วก็มาหัวเราะเราเนี่ยมันยังไงเนี่ยฮะ จะได้รู้เมื่อกี้เห็นอยู่สามคนนะถึงเล่าเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเหลือแต่ผู้หญิงล้วนๆด้วยโอ้ยตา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 ยไปไม่เป็นละ น้องพันอดไม่ได้ต้องลงมาคอมเมนต์เลยคิดดูเอา กักขนาด โอ้ยมันมีแต่ผู้หญิงแล้วเนี่ยไปไปจบจบจบไปคุยเรื่องอื่นเถอะ ไม่เอาไม่เอา มันร้ายมันร้ายไอ้นี่มันร้ายไม่ต้องไปพูดถึงแล้วมันร้ายเกิน มันหายหมดหรือยัง หายหมุนหรือยังหายหมุนหรือยัง หายหมุนแล้วใช่ไหม หรือว่ายังหมุนอยู่ โอ้ยนะ เออน้องพันธุ์มีเรื่องจะเล่าไหมน้องพันธุ์มามาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมั่งฟังเรื่องผู้หญิงมั่งเมื่อกี้ฟังเรื่องคุณเมย์มาแล้ว น้องพันธุ์มีเรื่องจะเล่าไหมน้องพันธุ์ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนแล้วเปลี่ยนคนแล้ว เลิฟสามห้าแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณมากน้ำฝน เอาน้องพันธุ์ไปไหนน้องพันธุ์ มาเล่าเรื่องน้องพันธุ์ก่อน มาต่อให้สัก